สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับโรงเรียนธนาคารอนุบาล Suriya-uthai พิมายจะมาจับรางวัลนะครับสำหรับนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมฝากเงินคนละ 50 บาทจะได้1สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลเนาะเดี๋ยวรางวัลแรกเราได้รับเกียรติจากคุณครูศินิชาเหมียงสันเทียจะมาเป็นผู้จับรางวัลรางวัลชิ้นแรกก็คือเป็น แก้วน้ำน้องหอมมะลิจำนวน 20 รางวัลเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะ5ท่านแรกก่อนเนาะ
ท่านแรกก่อนครับ
1 2 3 4และ5
คนแรกนะคะ เด็กชายสิทธิพลเลิศวิทย์ชั้นป .3/2 เลขที่ 19 ค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงณัชชยาเครืองทองชั้นป .1/1 ค่ะ คนที่ 3 ค่ะ เด็กหญิงภูริชาแผนสมบูรณ์ชั้นป .1/2 ค่ะ เด็กชายนาราพัฒน์เหล็กกรุงชั้นป .1/1 ค่ะ เด็กหญิงปัญนิกาชาติดีชั้นป .1/2 ค่ะ คนต่อไปค่ะ เด็กชายพีรวิทย์นันทแพงชั้นป .1/5 ค่ะ เด็กหญิงพรณภาเข็มค้าชั้นป .3/2 ค่ะ เด็กชายภาวิทย์ลีปอพานชั้นป .2/1 ค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาแขพิมายชั้นป .1/5 ค่ะ เด็กหญิงจิระพิญญาตองอ่อนชั้นป .1/5 ค่ะ เด็กชายราเมศนาคพิมพ์ชั้นป .1/1 ค่ะ เด็กหญิงหทัยชนกทวีคำชั้นป .1/1 เด็กชายณัฐปกรณ์แสงเพชรชั้นป .1/1 เด็กหญิงภัคนันท์พงพิมายชั้นป 2/1 เด็กชายเกียรติศักดิ์บำรุงนาชั้นป 2/1 ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นอีก5รางวัลสุดท้ายสำหรับแก้วน้ำหอมมะลินะครับ
เด็กหญิงพัดพิมพ์พันเขียวชั้นป .1 ค่ะ
หนึ่งครับ
ไม่บอกค่ะ
โอเคครับ
เด็กหญิงศิรดานาคประดิษฐ์ชั้นป 3/2 ค่ะ เด็กชาย ปุณมนัสผลพิมายชั้นป 2/1 ค่ะ เด็กชายณัฐภูมินชินพิมาย ชั้นป .2/2 ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงกันทยาฝากน้ำชั้นป .1/1 ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแก้วน้ำ20 รางวัลขอขอบคุณคุณครูศรีนิชาเมฆสันเทียมากเลยนะครับขอบคุณครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้เรามาถึงรางวัลที่ 4 นะครับ เป็นตุ๊กตาทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราได้รับเกียรติจากคุณครูนงเยาว์ลิ้มศักดานะครับ จะเป็นผู้จับรางวัลครั้งนี้จำนวน
สวัสดีค่ะ
3 รางวัลจับเลยนะครับ แผ่นที่ 1
แผ่นที่หนึ่ง
แผ่นที่ 2 เลยครับ
แผ่นที่สองนะคะ
2 แล้วนะครับ แผ่นที่ 3 นะครับ
แผ่นที่สามนะคะ
ค่ะคนแรกนะคะ เด็กชายกรวัฒน์นงสูงเนินชั้นป .2/2 ค่ะ คนที่สองค่ะ
เย้
เด็กชายธนกรสุขก้องชั้นป .1/4 ค่ะ คนสุดท้ายนะคะ เด็กชายจิรายุนำมาชั้นป .2/2 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะเย้
เอาละครับนักเรียนตอนนี้เรามาถึงรางวัลที่ 3 นะครับ จะเป็นผ้าห่มน่ารักน่ารัก2ผืนนี้นะครับ เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองเพนพันธ์นามชัยสงฆ์นะครับ จะเป็นผู้จับรางวัลนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ ครับคนแรกที่จะได้รับรางวัลครับ
ค่ะ คนแรกนะคะ เด็กชายชัยสิริอยากดีชั้นป .1/2 ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับขออีกรางวัลหนึ่งครับท่านรองครับ
ค่ะ คนที่สองนะคะ เด็กหญิงสิรินันท์พงษ์พิมายชั้นป .1/3 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนด้วยนะครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้เรามาถึงรางวัลที่2นะครับเป็นพัดลมมินิแฟนตัวนี้นะครับเรามาดูผู้โชคดีว่าใครจะได้รับรางวัลซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการนิชาพันธุเวชจะเป็นผู้จับรางวัลครั้งนี้นะครับลึกๆนะครับ1รางวัลเท่านั้นนะครับ
อ่า
ได้แล้วผู้โชคดีให้คุณครูปัสนีเป็นผู้อ่านชื่อให้ฟังเลยครับ
อ่านโอ้ยจะอ่านออกไหมเนี่ย
ผู้โชคดีนะคะ เด็กชายชนาทิพย์ทะเลดอนชั้นป .1/2 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคร
ห้องคุณหญิงห้องคุณหญิงัห้องคุณหญิงแสดงความยินดีด้วยได้พัดลม
บ ขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
เอาละครับนักเรียนตอนนี้เรามาถึงรางวัลใหญ่แล้วนะครับ เป็นรางวัลที่1นะครับเป็นกระทะไฟฟ้าอันนี้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการกฎโพธิสมนะครับ ขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการเป็นผู้จับรางวัลนะครับ1รางวัลนะครับ ผู้โชคดีได้มาแล้วครับ คุณครูปัตตนีอ่านเลยครับ
ผู้โชคดีนะคะ เด็กหญิงนิลวรรณศรีสวัสดิ์ค่ะ ชั้นป.2/3 ค่ะ
ชั้นป.2/3 ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับกล่าวแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับรางวัล จากกิจกรรมโรงเรียนธนาคารอนุบาล Suriya-uthai ในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับนักเรียนที่ได้รับรางวัล ในโครงการโรงเรียนธนาคารอนุบาล Suriya-uthai พิมาย ในประจำสัปดาห์นี้ ขอแสดงความยินดีด้วยกับนักเรียนทุกๆคนครับที่ได้รับรางวัล